ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 37 จังหวัด วันนี้ศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องเตือนภัยพิบัติ วันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 โดย 37 จังหวัดที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน เพชรบูรณ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้มากสุดจะอยู่ที่ภาคเหนือ อีสาน กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 40% ของพื้นที่ รองลงมา 30% ของพื้นที่ที่ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออก เนื่องจากในวันนี้นะครับ ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง สาเหตุปัจจัยมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อน ที่ปกคลุมทั้งประเทศไทยทางตอนบนและประเทศไทยทางตอนล่าง ส่วนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำเลื่อนขึ้นไปปกคลุมเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนหลักๆของประเทศไทยนะครับ จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมทางด้านตอนล่างๆนะครับ ทั้งอีสานทางตอนล่างตะวันออกและบริเวณภาคใต้ ดังนั้นนะครับฝนลดลงก็จริง แต่นะครับบริเวณที่ตกจะมีฝนตกหนักตกนานตกแช่ บางพื้นที่ก็ตกได้ข้ามวันข้ามคืนนะครับ แต่เป็นส่วนน้อย แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ไทยตอนบนและบริเวณภาคใต้ และหลังจากนั้นนะครับ 18 ถึง 20 มิถุนายนฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงนะครับ จากนั้น 21 มิถุนายน จนถึง 26 มิถุนายนฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง ขอให้เตรียมตัวรับมือฝนระลอกใหม่กันนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ